รายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BestPractice การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ของโรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์จังหวัดกำแพงเพชร ในโครงการพัฒนาการศึกษาตามบริบทของพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับภาค นวัตกรรมการศึกษา ศธภ 18 ก้าวไกล พัฒนาเด็กไทยสู่ความเป็นเลิศ ชื่อนวัตกรรม การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยใช้รูปแบบ KCLA2 ความเป็นมาและความสำคัญของนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากพระบรมราโชบาย ด้านการจัดการเรียนการสอนของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการส่งเสริมการมีงานทำ มีทักษะอาชีพ และจากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านโอกาส ที่ดำเนินการให้เด็กและเยาวชน ได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน วางรากฐานการศึกษาเพื่ออาชีพ สามารถวิเคราะห์ตนเอง เพื่อการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง และยังสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนคลองขลุงและตลาดแรงงาน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สำคัญ มีการลงทุนทางธุรกิจในชุมชน เช่น โรงงานเบียร์ช้าง โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด โรงงานวุ้นเส้น เป็นต้น ทำให้เกิดสภาพคล่องทางเศรษฐกิจ มีการจ้างงานและมีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพ จึงได้ร่วมมือกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร ดำเนินการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนรวมทั้งหมด 6 หลักสูตร แยกได้ดังนี้ 1. หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอุดมศึกษา ร่วมกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เปิดเป็นหลักสูตรห้องเรียนพันธมิตร ประกอบด้วย 2 หลักสูตรคือ 1. ศิลป์ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ และ 2. ศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ 2. หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร เปิดเป็นหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ประกอบด้วย 4 หลักสูตร คือ 1. สาขาการบัญชี 2. สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. สาขาเทคนิคเครื่องกล และ 4. สาขาไฟฟ้า เป้าหมายเชิงคุณภาพ มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนด้านอาชีพ เชื่อมโยงระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง มีทักษะในการทำงาน รักงาน สู้งาน ทำงานสำเร็จ มีโอกาสในการศึกษาต่อทางด้านอาชีพ และประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย ตามที่ตนเองถนัดและสนใจ กระบวนการดำเนินงาน จากการศึกษาแนวคิดการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง เกี่ยวกับแนวทางการจัดการศึกษาและการบริหารของโรงเรียน กระบวนการบริหารจัดการหลักสูตร รูปแบบและการพัฒนารูปแบบ สามารถนำมาสังเคราะห์เป็นการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยใช้รูปแบบ KCLA2 ซึ่งได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว มีรายละเอียดที่มาของความหมาย KCLA2 ดังนี้ ความหมายของ K มาจากการรวม K 3 ตัวดังต่อไปนี้ K ที่ 1 KKRS โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ K ที่ 2 Knowledge การศึกษาความรู้ แนวคิด ทฤษฎี เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตร K ที่ 3 Kindness อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม สังเคราะห์เป็นขั้นที่ 1 คือ การศึกษาความรู้ แนวคิด ทฤษฎี เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ความหมายของ C มาจาก Curriculum คือขั้นที่ 2 การจัดทำหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ ความหมายของ L Learning คือขั้นที่ 3 การจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะทางด้านอาชีพ ความหมายของ A ที่ 1 Assessment คือขั้นที่ 4 ประเมินผลการดำเนินงานหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ความหมายของ A ที่ 2 Action คือขั้นที่ 5 สรุปและรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ หลักสูตรห้องเรียนพันธมิตร นักเรียนได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะอาชีพ เช่น กิจกรรมนักธุรกิจรุ่นใหม่ กิจกรรมออกร้านขายของ เป็นต้น นักเรียนได้รับใบรับรองผ่านหลักสูตรโครงการพัฒนาห้องเรียนพันธมิตร และมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาในการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ โดยศึกษาต่อในสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ซึ่งสามารถลดระยะเวลาเหลือเพียง 3 ปีครึ่ง หลักสูตรห้องเรียนอาชีพ จากการที่นักเรียนได้เลือกเรียนตามสาขาวิชาที่ตนเองถนัดและสนใจ ส่งผลให้นักเรียนมีความสุข มีความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ และนำความรู้ที่ได้รับจากหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ เข้าร่วมทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จากหน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ นักเรียนหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ มีทักษะในการทำงาน รักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ มีโอกาสในการประกอบอาชีพ และสามารถนำทักษะด้านอาชีพที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการหารายได้เสริมระหว่างเรียน นักเรียนที่จบการศึกษาจากหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ จะได้รับวุฒิบัตร และสามารถนำผลการเรียนจากทุกรายวิชาที่เรียนมาสะสมหน่วยกิต และนำมาขอเทียบโอนผลการเรียน เพื่อนับจำนวนหน่วยกิตสะสม แล้วนำไปศึกษาต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส ในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศได้ ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ และชุมชนคลองขลุงเป็นอย่างดียิ่ง จนสามารถบรรลุจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ โดยอ้างอิงข้อมูลจาก 1. ผลการวิจัยเรื่อง การพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียนหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยใช้รูปแบบ KCLA2 สรุปได้ว่า นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยภาพรวมพบว่าอยู่ในระดับดีมาก ความพึงพอใจของนักเรียน โดยภาพรวมพบว่าอยู่ในระดับเห็นด้วยอย่างยิ่ง 2. อ้างอิงจากข้อมูลผลการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และการทำงานสายงานอาชีพ ของนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ปีการศึกษา 2565 พบว่านักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในการศึกษาต่อทางด้านอาชีพ และประกอบอาชีพได้ คิดเป็นร้อยละ 66 การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร ในการนำเสนอหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ในงานสรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาการศึกษาระดับภาค รวมใจไขความลับสู่ขุมทรัพย์แห่งปัญญา ขับเคลื่อนการศึกษาในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 18 รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลคุณภาพต้นแบบ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ BestPractice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้าน 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์ได้เริ่มนำหลักสูตร การจัดการศึกษา เรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือทวิศึกษา สาขาวิชาช่างยนต์ ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนในการศึกษาทางด้านวิชาชีพต่อไป